สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางด้วยรถไฟ วันนี้ผมจะเดินทางกับขบวน สามเก้าศูนย์ ต้นทางจากชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพหัวลำโพงครับผม วันนี้ได้รถจาก โอ้อันต้อมนะเนี่ย ได้อันต้อมครับผม มาดูว่าได้ อ๋อ จี เอ ครับ ขอไปนะครับ วันนี้ได้ จี เอ เอาสี่ห้าสามเจ็ดครับผม อ่า อย่าลืม อย่าลืมกดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องผมด้วยครับ สวัสดีครับ